ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลหันมาใช้จักรยาน ช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วยลดมลพิษในอากาศ
ไหนลูกใครไหนลูกนะ
ทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกาย
เยอะเลย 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 เยอะเลยอู้
อำเภอท่านผู้กำกับสภเรณูนครนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลเรณูนคร
<laughs> เยอะแยะเลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วยอดสุดยอด ครับเฝ้าเฮือนเฝ้าเฮือนมานี่ แฟนไป